สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ KSChamp วันนี้เราจะมาทำการเปิดไข่นะผมเปิดรังนกนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดรังนก 150 รังนะครับ ก็ ทุกคนคิดว่าไงครับ จะเจอของแดงไหม สิ่งที่ผมเปิดไปนะผมอยากเจอของแดงนะของแดงไม่ว่านะ แต่ใจผมอะอยากเจอเพชรเว้ยแบบ เห็นคนเคยได้เพชรตรงรังนกนะ ผมก็แบบเฮ้ย มันต้องมีวันของเราบ้างใช่ไหมล่ะ แต่วันนี้แหละ มันต้องมีแน่วันของผมนะ150รังนกอ่ะ มันจะมีให้ผมสัก1เม็ดไหมเพชรอ่ะ หรือของแดงสัก1ชิ้นก็ยังดีนะ ผมคิดอย่างนั้นนะ หรืออาจจะแบบเกลือ แบบโคตรเกลือเลยก็ได้นะ ผมก็ไม่สปอยแล้วกันให้ทุกคนดูเอาแล้วกันว่า ผมเปิด150ฟองเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างนะครับผมก็พยายามเปิด แบบ speed ที่สุดแล้วนะ แบบ ไม่รู้ว่ากี่ตานะ แบบแต่ละตาบางทีก็ตายบ้างนะผมก็แต่ไม่ค่อยได้ตายมากเท่าไหร่นะ แต่มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะ การตุยของเราอะนะ เรา ลงไปเราก็เจอคนอยู่แล้ว แบบเราสู้เขาไม่ไหวเราก็ตายนะ แต่จุดประสงค์เราไม่ใช่การสู้นะครับ ก็คือการฟาร์มนะครับผม ฟาร์มแล้วก็เปิดไข่นะครับผม ผมก็จะมาเปิดไข่ให้ทุกคนดู เปิดไข่ในเกมนะครับผม รังนกนะครับ เปิดรังนกในเกมให้ดูนะ โอเค ถ้าพร้อมละ เราไปลุยกันดีกว่า let's go
ลิฟต์ใน Zero Dam ถูกเปิดใช้งานแล้ว
ผ่านไปรังที่7อย่างไวนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ยังไม่มีวี่แววของแดงนะเจอแต่ของเขียวของฟ้านะ ดูรังที่8นะครับ ดูดิ มีอะไร โอ้โห ของม่วงก็ยังดีนะของม่วง2ชิ้นนะ รังที่9ครับผม เป็นไง ของฟ้า ของเขียว นี่ครับ ถ้าเปิดเจอของเขียวเมื่อไหร่นะ แบบ โอ้โห แบบจี๊ดอะ ดูดิ โอ้โห ยังดี ยังดี นี่ครับ สวยงามครับ รังที่12แล้วนะครับ เราก็ไปดูกันต่อดีกว่าว่าเราจะเจออะไรอีกไหม ดูดิ บางรังก็อาจจะเป็นของเขียวหมดเลยนะ เราก็ สุ่มได้เกลือนะ ก็ มันคือกาชานะผม กาชาในรูปแบบเปิดฟรีนะผม เราไม่ต้องลงทุนอะไร ไม่ต้องลงทุนการ์ดนะ ใช่ไหม แค่ลงเซตไปนะครับผม ก็ไปหารังนกเปิดแค่นี้เราไม่ได้เสียการ์ดอะไรนะครับผม ก็เปิดฟรี อีสปอร์ต แล้วก็แลกกับความเกลือนิดหน่อย อุ้ยนี่ไงครับของทองมาแล้วนะ เราไปชมกันต่อ
คุณสามารถหลบหนีจากที่นั่นได้ ระวังตัวด้วย
หลังจากผ่านมา 30 กว่าลังแล้วนะ เราก็ไม่มีวี่แววเลยนะผมของดงของแดงนะ ของทองก็ไม่มีสักชิ้นนะผมของทองที่ทุกคนเห็นนั้นก็คือเป็นของทองที่ drop มาจากเซฟนะผม เป็นแบบคือก็คือแบบผมวิ่งหาไข่ด้วยแล้วก็ฟาร์มเปิดของเปิดกล่องนู่นนี่ไปด้วยนะ ก็จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาในการเปิดไข่เฉยๆนะ ผมก็จะฟาร์มไปในตัวด้วยนะครับผม มาถึงที่ 37 ก็เจอแต่ของม่วงนะ ของเขียวของฟ้านะ ก็แดงกับทองยังไม่ค่อยออกนะ เราก็มาชมกันต่อ โอ้เราก็เจอของแดงนะครับผมของแดงที่ 47 นะครับผมรังที่ 47 ให้โชคเรานะครับจำไว้นะครับคนดูรังที่ 47 นะ โอ้โหกว่าจะมานะครับยากเหมือนกันนะครับผมของแดงแต่ละชิ้นในรังนกเนี่ยใครว่าง่ายนี่ผมว่าเริ่มไม่ใช่แล้วเจอแต่เกลือนะเปิดมาเนี่ยครับโอ้โห50แล้วนะ เพิ่งเจอของแดงนะครับผมคิดดูดินอกนั้นคือผมคิดว่าเกลือนะโคตรเกลือก็เกลืออยู่ครับ หลังจากที่ผมคิดว่า รังนกมันเกลือนะผมก็ จะเอา airdrop สักหน่อยแล้วกันนะ airdrop ก็ตกอยู่ข้างหน้าผมพอดีเลย โอ้ นี่มันของทองของม่วง อย่าบอกนะว่าทรงอย่างนี้ของแดงแน่นอนนะครับ เฮ้ย ของทองนะครับผม โอ้โห รีบเก็บใส่กระเป๋าครับ รีบออกเลยนะครับผม โอ้โห ผมว่า เปิด airdrop ดีกว่านะ ดีกว่ารังนกนะผมว่า <laughs> ก็คนดูก็คงได้เห็นแล้วนะครับผมรังที่ 60 แล้วนะ ก็หลังจากที่เราเจอของแดงไปก็ไม่ค่อยเจออะไรแล้วนะ ก็เกลืออย่างเดียวเลยนะครับผมก็ ไม่แปลกนะก็คือ รังนกเนาะมันก็แบบทุกคนเปิดได้นะ ใครเปิดก็ได้นะ หาง่ายด้วยใน map Zero Dam นะ มันก็ rate มันอาจจะแบบ นิดดีนิดนึง แล้วแต่คนดวงดีด้วยแหละ ผมคิดอย่างนั้นนะ ใครที่ดวงดีก็อาจจะเจอเพชรหรือเจอของแดงเยอะกว่าผมก็ได้ แบบต้องลองมาเปิดเองนะ ถึงจะรู้นะครับว่าเราดวงดีแค่ไหนนะครับ บางทีเราอาจจะเจอของแดงเยอะกว่าผมก็ได้นะ บางทีผมอาจจะแบบ ดวงผมมันไม่มาไงวันนี้ เราอย่าไปยอมครับผมเพิ่งรัง 69 นะ เราตั้งเป้าหมายไว้ 150 รังนะครับผม ดูสิของแดงจะออกอีกไหมนะครับคนดูมาเป็นกำลังใจให้ผมต่อครับผม มารังที่ 71 แล้วลุยกันต่อ
Airdrops have been deployed all around the map. Proceed to search for items needed for the operation.
ก็เข้าสู่รังที่ 90 แล้วนะครับผม โอ้โหไวแท้นะครับผมก็ เพิ่งเจอนิดเดียวเองนะผมของแดง หลังจากนั้นก็เงียบกริบนะแล้วก็มาแอบเปิดกล่องส้มสักหน่อย ก็โอ้โหก็เจอวายนะครับผม ก็เป็นทางผ่านของเรานะ เราก็แวะๆเปิดได้นะ ไม่ใช่เราจะเปิดแค่รังนกนะครับผม แต่คอนเทนต์นี้มันคือคอนเทนต์รังนกไง ก็ มีแทรกๆมานิดหนึ่งนะครับผม เปิดกล่องอื่นได้ของแดงนะ เปิดรังนกไม่ค่อยได้นะแต่เปิดอย่างอื่นนี่มาจังเลย นะไปเรามาดู 91 ต่อนะก็จะถึงความฝันของเราแล้ว ความฝันที่จะถึง 150 นะ
To search for items needed for the operation.
ไม่ใช่ความฝันที่จะได้ ของแดงนะครับ <laughs> โอเคไปดูกันต่อ ผมก็เจอเพื่อนๆนะครับผมเพื่อนๆผมก็เหมือนเขาจะมาฟาร์มเหมือนกันนะแบบไม่ได้ถือแบบ ปืนอะไรนะถือแค่มีดนะเป็นดีวูฟนะแล้วผมก็พลาดนะไปปากงจักรผมเลยแบบ กูไม่เอามึงก็ได้วะ มึงอยากฟาร์มมึงฟาร์มเลยอะกูให้มึงฟาร์มกูก็เปิดรังนกเหมือนกันไว้เพื่อน นี่เขานั่งให้ผมด้วยเขาแบบเหมือนขอบคุณให้ผมนะก็ต่างคนต่างแยกย้ายนะบางทีการทะเลาะวิวาทมันก็ไม่ดีนะไม่ใช่ละอันนี้เกมใจเย็นโอเคเรามาดู โอเคเรามาดูรังต่อไปกันดีกว่า <laughs> ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงรังที่100นะก็ ยังเงียบเหมือนเดิมนะก็ เปิดอย่างอื่นก็ยังได้ของดีกว่านะครับผมกว่ารังนกนะก็คือดูดิเกลือชิบหายเลยดูดิ แต่ก็แบบ ถ้าคนไม่ซีเรียสอะไรนะก็เปิดได้นะก็คือแบบได้ลุ้นนะครับผมเหมือนได้ลุ้นของแดงนะแต่ ได้ลุ้น <laughs> เหมือนไม่ได้ลุ้นเลยนะก็แบบ เอาแบบแบบเปิดไปเถอะเผื่อมันออกมาให้เรานะผมเผื่อแบบ วันนั้นเป็นวันของเรานะนี่ดูผมเนี่ยเปิดไปเรื่อยๆเห็นไหมรังที่106แล้วอะ เรามาดูที่ ใกล้จะถึงความเป็นจริงแล้วว่า เราจะได้ของแดงอีกไหมนะ ยิ่งเปิดไปยิ่งเปิดมานะครับผมก็ลองคิดนะถ้าแบบ Zero Dam แบบมีโหมดยากเข้ามาอะไรนะเขาเรียกว่าโหมดแทรกซึมใช่ไหม ใช่ไหมถ้ามีโหมด Zero Dam แบบแทรกซึมเข้ามานะผมว่าโอ้โห เป็นเรื่องแบบ ที่ดีเลยผมจะแบบเปิดรังนกแบบกระหน่ำ summer sale เลยนะแบบเปิดแบบโอ้โหผมเปิดเลยอะถ้าแทรกซึมมานะแบบ Zero Dam มานะผมเปิดไปเลยอะ200ลังเลยอะถ้ามานะผมจะลองดูดิ rate แบบโหมดยากเนี่ยมันแบบจะมาไหมนะผมของแดงนะ มาสิครับมาสิกล้องถ่ายรูปของทองมานะผมโอ้ครั้งไหนของทองมานะก็ไม่ได้แบบเป็นของทองชิ้นใหญ่อะไรมากนะเป็นของทองชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะ ถ้าดวงดีหน่อยอาจจะเจอ4ช่องใช่ไหมล่ะแต่เรามาแบบนี้ไงเราก็ต้องรับสภาพนะ มาลังที่130แล้วคิดดู <laughs> อยากจะขำกลิ้งนะใกล้จะจบแล้วคนดูก็ผมก็จะสรุปเลยแล้วกันก็ มันอยู่ที่ดวงแล้วเว้ยว่า เราจะเปิดได้ยังไงนะผมจะเปิดกี่ร้อยลังจะเปิด100หรือ200ลังถ้าของแดงมันไม่มา มันก็ไม่มาครับผมมันก็ไม่มาให้เรานะผมคิดอย่างนั้นเลยบางทีเราต้องแบบ อย่าไปคิดมากนะเวลาเปิดของพวกเนี้ยนะเราก็คิดไปเลยว่า ถ้ามันมาเดี๋ยวมันก็มานะครับผมถ้ามันไม่มาก็ปล่อยมันไปเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมันก็มาอีกนะผมก็คิดแบบนี้แหละเราจะได้ไม่ต้องซีเรียสกันนะผมดูดิผมเปิด150ลังอะผมได้ของแดง1ชิ้นเอง ใช่ไหม แล้วนอกของทองก็ที่แพงที่แพงๆได้เป็นล้านนั่นน่ะก็คือ AirDrop เปิด AirDrop เอาก็คือเป็นทางผ่านที่เราจะไปเก็บรังนกแล้วเราก็จะเจอกล่องนั่นกล่องนี่เราก็เก็บไปด้วยนะก็แบบ เปิดรังนกไม่พอก็เปิด กล่องหาของอีกนะครับผมเราก็จะได้มูลค่าเพิ่มขึ้นไปอีกของที่เพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะแบบ เดินไปเรื่อยๆนะคือผมจะไม่บวกกับใครเลยนะครับนะไม่บวกกับใครเลยคือหลีกได้คือหลีกทางครับผมคือ ถ้าได้สู้จริงๆก็จะสู้นะโอเคก็มาถึงตอนนี้ละ150ลังแล้วโอเคก็ตามอย่างที่คนเห็นเลยนะผมก็ใครชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์นะผม กดติดตามให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ครั้งหน้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเม้นบอกไว้ได้นะผมแล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับที่ดูกันจนจบ